ก็ขอเจริญพรทุกๆท่านนะครับ ขอถวายความเคารพหลวงนาด้วยสำหรับ วันนี้ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยก็คือเรื่องรวยหรือจนดี ก็เป็นเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ หลวงพี่ก็พยายามดูว่า บางครั้งบางทีเนี่ยความรวยความจนนั้นไม่ได้เป็นอุปสรรคในการที่เราจะบรรลุธรรม ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการที่จะทำให้เรานั้นหลุดพ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่ารวยหรือจนแต่ถ้าหากมีความพอดี แล้วก็มีความพอใจ มีค่านิยมที่รู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วเนี่ย มันก็อยู่ได้แต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมีเรื่องของ อดีตชาติของ บุคคลสองคนที่เกิดมาด้วยกันเด็กทารกสองคนเนี่ย นี่เป็นเรื่องที่ปรากฏอยู่ในพหุธาตุกสูตรนะฮะก็คือผู้มีธาตุต่างๆ ทีนี้ ทารกสองคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยระลึกชาติได้ อยู่ในอู่อยู่ในที่นอน คนหนึ่งเนี่ยก็หลายคนทั้งสองคนก็เคยปฏิบัติธรรมร่วมกันมาในอดีตชาติ กล่าวกันว่าท่านได้เกิดในครั้งสมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งสองทารกนี้เคยเกิดเป็นพระภิกษุสหายกัน รูปหนึ่งก็ บำเพ็ญเรียกว่าสาราณียธรรม รูปหนึ่งก็บำเพ็ญเรียกว่า บำเพ็ญภัตตควัตร ภัตตควัตรก็คือรูปที่บำเพ็ญสาราณียธรรม สาราณียธรรมคืออะไร สาราณียธรรมเนี่ยมีทั้งหมด6ข้อ6ประการ ซึ่งสาราณียธรรมก็คือ ธรรมที่ใช้ในการอยู่ร่วมกันครับ หนึ่งก็คือเมตตากายกรรมก็คือ ไม่ว่า ขออภัย ไม่ว่าจะเป็นการตั้งเมตตากายกรรมในเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง จะช่วยเหลือกิจธุระของผู้ร่วมหมู่คณะด้วยความเต็มใจ แสดงอาการสุภาพนะฮะมีความเคารพกันทั้งต่อหน้าและลับหลัง ก็คือ แสดงความมีเมตตาในด้านการกระทำนั่นเอง ประการที่สองก็คือเมตตาวจีกรรม ก็คือไปตั้งความเมตตา นะฮะในเรื่องของการพูด ไม่ว่าจะเป็นแนะประโยชน์สั่งสอนตักเตือนด้วยความหวังดี แล้วก็พูดจาด้วยความสุภาพแสดงความเคารพทั้งต่อหน้าและลับหลัง 3ก็คือเมตตามโนกรรม มีความปรารถนาดี อย่างเช่นที่เราเมื่อทำเมื่อสักครู่นี้ ด้วยการแผ่เมตตาจิตขยายไป ตลอดทุกทิศด้วยความเมตตาปรารถนาดีไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายนั่นแหละ ข้อที่4ก็คือสาธารณโภคีก็คือ ไม่ว่าจะได้สิ่งของใดมา ก็จะมาแบ่งปัน แล้วก็ไม่มีความหวงแหนไว้แต่เพียงคนเดียว มักจะมีอัธยาศัยในการเฉลี่ยแบ่งปันเจือจานให้กับเพื่อนนะให้กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเป็นพระก็คือพระภิกษุด้วยกันเพื่อนสาธมิกด้วยกันทั้งหมด เช่นไปบิณฑบาตมาแล้ว ก็จะแบ่งบิณฑบาตนี้ให้กับเพื่อนสหธรรมิกที่ไม่ได้ไปบิณฑบาตก็แบ่งให้นะใครไม่ได้ไปก็แบ่งให้แจกให้ เป็นมีนิสัยชอบให้ทานนั่นเอง ข้อที่5ก็คือศีลสามัญญุตา ศีลสามัญญุตามีศีลที่บริสุทธิ์เสมอกันเหมือนกับเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลาย คือมีความประพฤติดีงามถูกต้องตามระเบียบวินัยทำตนเนี่ยให้อยู่ในระเบียบวินัยแล้วก็ไม่เป็นที่รังเกียจของหมู่คณะ หมู่คณะว่ายังไงประพฤติอะไรยังไงทำตามปฏิบัติตามทั้งหมด ศีลสามัญญตาก็คือเป็นผู้มีนิสัยดีมีความประพฤติดีอย่างตลอดต่อเนื่อง โดยที่รักษาคุณภาพของตัวเองเอาไว้โดยที่ไม่ต้องให้มีใครมาบังคับเนี่ยมันเป็นไปตามปกติอย่างนั้น ข้อสุดท้ายก็คือทิฏฐิสามัญญตา มีทิฏฐิที่ดีงามเสมอกับเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายทั้งต่อหน้าและลับหลัง ก็คือว่า มีทิฏฐิก็มีความเห็นเหมือนกันว่าเรานั้น คิดแล้วก็เป็นไปเพื่อประโยชน์อะไรหรือว่ามีความตั้งใจอย่างเช่นพระก็จะมีความตั้งใจบวชเพื่อที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานเพราะนั้นก็มีทิฏฐิเสมอกับเพื่อน ภิกษุสองรูปนี้รูปหนึ่งเนี่ยตั้งใจบำเพ็ญสาราณียธรรม คือไม่ว่าจะได้ของสิ่งใดมาก็จะแบ่งปันเจือจานให้กับผู้คนทั้งหลายไปหมดเลย ทีนี้ส่วนพระภิกษุอีกรูปหนึ่งเนี่ยบำเพ็ญวัดที่มีลักษณะแบบว่า ไม่อยากจะให้ของใคร เพราะว่าคิดว่าการที่ตนเองนั้นได้ของมาแล้ว ให้ผู้อื่นนั้นนะจะทำให้ไทยธรรมนั้นตกไปก็คือบุญนั้นจะไม่ได้แก่คนที่ให้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้รับไทยธรรมใดๆมาก็ตามหรือว่าได้รับบิณฑบาตได้รับปัจจัยสี่ต่างๆท่านก็จะเก็บไว้เพราะว่าคิดว่าการให้คนอื่นเนี่ยมันจะเสียบุญที่ชาวบ้านเขาอุตส่าห์มาถวายท่าน นะฮะท่านก็เก็บไว้แล้วท่านก็ไม่ได้มีความคิดว่าจะต้องไปให้ใครที่ไหนเพราะว่าลำพังตัวท่านเองมีความสันโดษมีความเลือกพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องแจกจ่ายเพราะว่าท่านก็มีอยู่แต่พอดีอยู่แล้ว แม้ว่าภิกษุเพื่อนอีกรูปหนึ่งจะพยายามโน้มน้าวบอกว่า เพื่อน มาบำเพ็ญสาราณียธรรมเถอะ เราต้องแบ่งปันนะเราต้องแจกจ่ายนะ แม้ภิกษุอีกรูปหนึ่งที่ฟังอยู่ก็ ไม่คิดจะทำตามเพราะว่ามีทิฏฐิที่ เราคิดว่าอย่างนี้ของเราอะดีแล้วไม่จำเป็นต้องให้ใคร ยิ่งไปให้มากเนี่ยเดี๋ยวบุญของโยมเนี่ยจะตกต่ำไปเพราะฉะนั้นเก็บไว้อย่างนี้แหละทั้งไว้อย่างนี้แหละ นะ ภิกษุสองรูปก็ต่างบำเพ็ญวัดปฏิบัติของตนแล้วก็มักจะอธิษฐานจิต ให้ได้เกิดไปเจอกันไปพบกันไปเป็นเพื่อนกันอย่างนี้อยู่เรื่อยจนกระทั่งท่านละจากโลก ในสมัยของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาบังเกิดใน ยุคนี้ในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมณโคดม ปรากฏว่ารูปที่ตั้งใจบำเพ็ญสาราณียธรรมเนี่ย ก็คือตั้งใจที่ชอบตั้งความเมตตาทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่อเพื่อนสหธรรมิกทั้งหลายมีอะไรก็แบ่งปันมีศีลที่ดีรักษาศีลเอาไว้ดีแล้วก็มีทิฏฐิเสมอกัน6ข้อสาราณียธรรมทำตลอดไปเกิดในครรภ์ของอัครมเหสีของพระเจ้าโกศล ส่วนอีกรูปหนึ่งนะฮะก็ไปเกิดในท้องของหญิงรับใช้ซึ่งเป็นนางกำนัลอยู่ในพระราชวังนั้นอยู่ในพระราชวังนะเป็นพระราชวังเดียวกันแล้วก็ยังเกิดวันเดียวกัน แล้วก็ในวันตั้งชื่อเนี่ยมารดาก็ให้คนเหล่านั้นอาบน้ำสรงน้ำแล้วก็จัดให้นอนในห้องเดียวกันหมดเลยเพื่อที่ว่าจะได้มีการจัดเตรียมของขวัญแล้วก็เฉลิมฉลองต้อนรับรับขวัญลูกใหม่เป็นอย่างนี้ ทั้งสองนี่ก็คือเป็นมนุษย์อัศจรรย์เป็นมนุษย์มีบุญเหมือนกันคิดว่าชาติที่ผ่านมาคงจะพยายามอธิษฐานเอาไว้ว่าขอให้เกิดมาแล้วก็ สามารถระลึกชาติได้ นะสามารถระลึกชาติได้ซึ่งก็ไม่ใช่ธรรมดาทีเดียวที่ใครที่จะระลึกชาติแต่เราก็คงจะเคยเห็นหลายๆคนที่มีเคสอยู่ในปัจจุบันว่า เด็กๆพอเกิดมาแล้วโตได้ระดับหนึ่งเนี่ยสามารถบอกได้ว่าชาติที่แล้วตัวเองเป็นอะไรมันก็มีงานวิจัยมันก็มีการบันทึกข้อมูลเอาไว้พอสมควรเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เป็นทุกคน เพราะว่าอย่างเช่นเราท่านปกติโดยทั่วไปก็ไม่สามารถระลึกว่าชาติที่แล้วตัวเองไปเกิดมาเป็นอะไรได้มันก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวเหมือนกัน ทีนี้เด็กทั้งสองเนี่ย ในเมืองเดียวกันนะฮะแต่ว่าคนละแม่คนหนึ่งไปเกิดเป็นแม่เป็นมเหสีอีกคนหนึ่งเกิดเป็นนางกำนัลที่ดูแลมเหสีนั่นแหละพอลืมตามาก็เห็นเศวตฉัตรนะฮะที่เขาอยู่ในพระราชวังก็ เราได้เกิดในราชตระกูลเนี่ยนะ ทารกก็นึกว่าเขาทำอะไรเขาทำกรรมอะไรมานะ พอนึกถึงได้ก็มีความรู้สึกว่าอ๋อ ความรู้มันผุดขึ้นมาเราบอกว่าเนี่ยเราได้เคยทำบำเพ็ญสาราณียธรรมเอาไว้ จากนั้นก็นึกถึงสหายเพื่อนรักที่อธิษฐานจิตแล้วก็อยู่ด้วยกันประพฤติปฏิบัติธรรมมาด้วยกันตลอดตั้งแต่ครั้งสมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นไปหันไปก็อ้าว ก็นี่เพื่อนเราเนี่ยที่มาเกิดด้วยกันเนี่ยนอนอยู่ในที่ต่ำกว่า ก็เลยมีความคิดนะเด็กคนที่เกิดเป็นลูกของพระมเหสีก็มีความคิดบอกว่า อยากจะข่มในฐานะเขานิดหนึ่งเหมือนกันอยากให้ข่มเขาเหมือนกันบอกว่า นี่เห็นไหมไม่เชื่อคำของเรา ควรจะบำเพ็ญสาราณียธรรม6ประการ ชาติที่แล้วเนี่ยมีของได้ไทยธรรมมาต้องแบ่งปันต้องให้นะเจ้าไม่เชื่อคำของเราเห็นไหมดูสิ ดูสมบัติของเราสิเรานอนอยู่บนที่นอนเนี่ยที่ใต้เศวตฉัตรเนี่ยสวยงามเป็นลูกของพระราชาอยู่บนเตียง ส่วนเจ้านอนอยู่บนเตียงธรรมดาธรรมดาอยู่ข้างล่างตรงนั้นเนี่ย เห็นไหม ปรากฏว่าเด็กอีกคนนึงเนี่ยรู้ด้วยนะเพราะว่าอธิษฐานจิตมาเหมือนกันว่าให้ระลึกชาติได้ก็ตอบโต้เลยบอกว่า สหาย ท่านอาศัยสิ่งนี้แล้วทำความมีมานะข่มเราหรือท่านอาศัยสิ่งเหล่านี้คืออาศัยว่าตัวเองเกิดมารวย มีศักดิ์สูงกว่ามียศมากกว่า แล้วมามีมานะทิฏฐิ ข่มเราอย่างนี้หรือ สิ่งของเหล่านั้นทั้งหมดเนี่ย เหมือนกับ เขาเอาไม้ไผ่แล้วก็เอาผ้าคีริ้วห่อพันไว้ เป็นเพียงปฐวีธาตุ เป็นเพียงธาตุสี่นั่นแหละ มันไม่ได้อะไรเลยมันไม่ใช่ตัวตนเราเขาใดๆทั้งสิ้น มันก็สักว่าแต่เป็นธาตุแค่นั้นเอง มันไม่ได้สำคัญกว่าจิตใจของเราเลย เด็กทั้งสองคนเนี่ยคุยธรรมะส่งกันไปส่งกันมาตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา ไม่ได้มีใครว่าจะฉลาดกว่าใครเลยต่างคนในต่างมีปัญญาเสมอกัน แต่คนหนึ่งนั้นมี mindset ว่าเนี่ยแหละฉันอยากจะอยู่แบบดีๆอยากจะอยู่ที่มันสบาย แต่อีกคนหนึ่งมีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้น่ะ มันก็แค่เปลือกไม่ใช่แก่น เพราะฉะนั้นแม้ว่าฉันจะนอนอยู่ในที่ต่ำกว่า อยู่บนเตียงที่ดูแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้เลิศหรูอะไรแต่สิ่งสำคัญคือปัญญาต่างหาก ซึ่งทั้งสองรูปเนี่ยก็เป็นผู้มีบุญด้วยกันทั้งสิ้น ฝ่ายพระราชธิดาสุมนาได้ยินทารกเนี่ยพูดคุยกันบอกว่าโอ้โห เอ๊ะแปลกนะทำไมเด็กสองคนเนี่ย พูดกันเรื่องธาตุ ไม่น่าเชื่อเลยสงสัยสองคนนี้จะเคยเกิดเป็นสมณะเทพบุตร ถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะต้องรีบไปบอกแก่พ่อแม่ของเราว่าเอ้ยเด็กสองคนนี่ไม่ธรรมดา เพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยคือเด็กพูดได้แล้วก็พูดเรื่องธรรมะเนี่ยมันไม่น่าจะมีใคร จึงต้องไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านเป็นคนตัดสินว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดมาได้อย่างไรนะฮะว่าเป็นยังไงเสร็จแล้วเมื่อไปหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านก็จะได้บอกว่าอ๋อ ก็เป็นบุพกรรมจริงๆแหละก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ต่อมาไม่นานเด็กทั้งสองคนนี้ก็เมื่อเจริญวัยขึ้นเติบโตขึ้นก็ได้บวชบรรพชาแล้วก็สุดท้ายก็บรรลุธรรมไปตามสัดตามส่วนไปเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่อง <coughs> ในพระไตรปิฎกที่มีปรากฏเอาไว้ ซึ่งหลวงพี่ก็เห็นว่า เรื่องนี้มันก็ไม่ได้มีใครผิดใครถูกนะว่า มันเป็นเรื่องของความคิด และจริงๆแล้วเมื่อชาติสุดท้าย ที่เราจะต้องไปเป็นพระอรหันต์หมดกิเลสเนี่ย เราก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง ต่อให้มีสมบัติพัสถานต่างๆมากมาย ต่อให้มีความรู้เก่งกล้าสามารถฉลาดปราดเปรื่องทุกอย่าง มาเปรียบเทียบกับคนที่ไม่มีการศึกษาเลย แต่สามารถกระทำใจของตนเองเนี่ยให้บรรลุหมดกิเลสได้ หรือว่าบางคนนี่จะเรียนทั้ง18ศาสตร์เก่งกล้าสามารถทั้งหมด แต่สุดท้าย ก็ไปสู่จุดเดียวกันก็คือความหมดกิเลส เพราะฉะนั้นในพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ถือว่า ความรวยความจนเนี่ย เหมือนจะเป็นสาระแต่ก็ไม่ใช่เป็นแก่นสาร มันก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบไหน เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาที่ค่อนข้างจะเสรีภาพ แล้วก็เอื้อให้กับความคิดความเห็นของแต่ละคน แม้เราจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันไป แต่เป้าหมายก็คือความหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ การฝึกใจที่จะทำให้เราปราศจากกิเลสอาสวะนั่นแหละ คือประเด็น แล้วก็เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายมีความปรารถนาแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านได้สร้างบุญสร้างบารมีภพหลายชาติมาเป็น20อสงไขยแสนมหากัป ก็ไม่ใช่เพื่ออะไรเลย เพื่อสัพพัญญุตญาณ เพื่อความหลุดพ้นรอบ เพื่อความเป็นผู้ที่บรรลุมรรคผลนิพพาน แล้วก็ไปสู่พระนิพพาน แม้พระอรหันต์ก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเป้าหมายวัตถุประสงค์อยู่ตรงโน้น แต่ในระหว่างทาง ใครจะเลือกเส้นทางของตัวเองแบบไหน ใครจะเลือกความสมบูรณ์ ใครจะเลือกความพอดี หรือใครจะไม่เลือก คิดว่าทุกอย่างก็ปล่อยให้มันเป็นไป อยู่ที่เรา อยู่ที่การกระทำของเรา เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าท่านจึงแนะนำวิธีการหลายวิธีการเอาไว้ มีบางคนถามเข้ามา เรื่องนี้มีจากเหตุที่ว่าหลวงพี่ไอการที่เราอยากจะรวยเกินไปเนี่ย มันดีหรือไม่ดีเนี่ยพระพุทธศาสนาสอนเรื่องความร่ำรวยเอาอะไรไว้ไหมเนี่ย ก็มีเหมือนกันที่พระพุทธเจ้าสอน คาถาเศรษฐีบางคนก็อาจจะเคยได้ยินแล้วนะแต่วันนี้หลวงพี่มาแนะนำอีกพระสูตรหนึ่งสัก2นาทีก่อนที่เราจะจบกันในวันนี้นะฮะ มีอยู่ในปาปนิกสูตร ปาปนิกสูตรที่2พระองค์ได้กล่าวว่าคุณสมบัติของพ่อค้า ประกอบด้วย3คุณสมบัติ คือ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พ่อค้าผู้ประกอบด้วยองค์3ประการย่อมถึงความมีโภคทรัพย์มากมายเหลือเฟือไม่นานเลย องค์3ประการนั้นเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พ่อค้าในโลกนี้เป็นคนที่มีตาดี 1 มีธุระดี 1 ถึงพร้อมด้วยบุคคลที่จะเป็นที่พึ่งได้ 1 ชื่อว่าคนที่มีตาดีนั้นดีอย่างไร พ่อค้าในโลกนี้ย่อมรู้สิ่งที่จะพึงซื้อขาย สิ่งที่จะพึงขายนี่ว่าซื้อมาเท่านี้ ขายไปเท่านี้จักได้ทุนเท่านี้จักมีกำไรเท่านี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พ่อค้านี้ชื่อว่าเป็นผู้มีตาดีอย่างนี้แหละ ประการที่สอง พ่อค้าชื่อว่ามีธุระดีอย่างไร พ่อค้าในโลกนี้เป็นคนฉลาด เป็นคนฉลาดที่จะซื้อจะขายสิ่งที่ตนจะพึงซื้อขาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พ่อค้าชื่อว่าเป็นคนมีธุระดีด้วยอาการแบบนี้แหละ ต่อไปข้อที่3ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พ่อค้าชื่อว่าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยคนซึ่งจะเป็นที่พึ่งได้อย่างไร ดูก่อนพ่อค้าในโลกนี้ อันคฤหบดีหรือเศรษฐีผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมาก ทราบได้เช่นนี้ว่าพ่อค้าท่านผู้นี้แหละ เป็นคนมีตาดีมีธุระดี สามารถที่จะเลี้ยงบุตรภรรยาและจะใช้เงินคืนแก่เราได้ตามเวลา เขาต่างก็เชื้อเชิญพ่อค้านั้นด้วยว่า ท่านจงเอาทรัพย์นี้ไปใช้เลี้ยงดูบุตรภรรยาไปทำการค้าและจะใช้คืนแก่เราตามเวลาเถิด สรุปทั้ง3ข้อพระพุทธเจ้าได้ ให้คำแนะนำเอาไว้ว่าถ้าพ่อค้ามี3ประการนี้คุณสมบัติ3ประการนี้ คือตาดีก็คือรู้ว่าสิ่งของซื้อมาเท่าไหร่ทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ รู้พื้นฐานของสินค้านั้นๆรู้ช่องทางในการที่จะหากำไรจากสินค้า ข้อที่2มีธุระดีก็คือ เป็นผู้ฉลาดต้องฉลาดในการที่จะรู้ว่าควรจะซื้อจะขายสิ่งใด ถ้าเป็นสมัยนี้ยุคนี้ก็คงจะต้องบอกว่ารู้เรื่องการตลาด รู้ว่าจะขายอะไรให้ใครที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ข้อแรกก็คงจะต้องรู้จักต้นทุนของสินค้ารู้จักคุณสมบัติของสินค้าข้อที่2ก็คือรู้จักการตลาดในการค้าขาย ข้อที่3ก็จะต้องรู้จักแหล่งทุนก็คือจะต้องรู้จักมักจีจะต้องมีเพื่อนพ้องบริวารที่เป็นเศรษฐีมีต้นทุน แล้วก็สร้างเครดิตของตัวเองจนกระทั่งเขาทั้งหลายเหล่านั้น support สนับสนุนแล้วก็เชื้อเชิญมาบอกว่ามาเอาเงินที่นี่สิแล้วเอาไปลงทุนและให้คืนเงินเราตามเวลานะ เนี่ยก็เป็นข้อมูลในพระไตรปิฎกเล็กๆน้อยๆ3ท่านสำหรับท่านที่เขียนถามเข้ามาว่า ความรวยนั้นมีไหมอย่างไรแล้วทำยังไงถึงจะรวยแล้วหลวงพี่ก็ตอบในเบื้องต้นบอกว่าไม่ว่ารวยไม่ว่าจนมันอยู่ที่ mindset มันอยู่ที่ความคิดพุทธศาสนาค่อนข้างจะเสรีภาพให้ท่านดีไซน์ชีวิตของท่านเองเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอเล่าไว้แต่เพียงเท่านี้ อนุโมทนาบุญนะ